สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง som A 2 M นะครับ ได้มีโอกาสไปไหว้ศาลพันท้ายนรสิงห์ชมประวัติศาสตร์คลองโคกขาม ในตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมือง วันนี้เก็บภาพบรรยากาศป่าชายเลนนะครับ มาให้ชมกัน มีสะพานทอดยาวเข้าไปในป่าให้เดินชมกันในหลาย ๆ จุด
ครับอันนี้สะพานแขวนบริเวณ ด้านหลังของศาล พันท้ายนรสิงห์นะครับ ใครมาเที่ยวก็ แวะได้นะครับ ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์นะครับ จังหวัดสมุทรสาคร อันนี้จะเป็นสร้างสะพานแขวนนะครับ สะพานแขวนใน ป่าชายเลนนะครับ เป็นแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวนะครับ สวยงามครับ วันนี้ก็เป็นช่วงที่ วันหยุดนะครับ เรา มาชมได้ ไม่ค่อยมีผู้คนก็สามารถเดินถ่ายได้สะดวกเลยครับนี่ครับ เป็นสะพานแขวน เป็นเสากระโดงนี้เสากระโดงนี้จะเป็น เสาปูนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นลวดสลิง นะครับ ลวดสลิงแบบนี้นะครับ เป็นสะพานแขวนนะครับ พื้นไม้รั้วเหล็ก ที่โยกได้นะครับ นี่ครับจะโยกให้ดู ในป่าเลยครับ ป่าที่ ทำให้ผู้คนเข้ามาเที่ยวนะครับ จะมี หลายสะพานนะครับ เข้ามาด้านหลังนะครับ ด้านหลังของศาลพันท้ายนรสิงห์ ครับ ให้ชมครับ เป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวที่ น่ามาพักผ่อนนะครับ ใครแวะมาทางนี้ก็ลองลองเข้ามาชมครับ มา สักการะเที่ยวชม ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับนี่ครับ บรรยากาศร่มเย็นนะครับ แม้แดดจะร้อนนะครับ แดดจะร้อนก็ ลมเย็นนะครับ ลมเย็นลมพัดมาดูดูน้ำครับดูน้ำดู จากน้ำลมพัดมานะครับ ด้านนี้นะครับ ที่เห็นทางด้านนู้นก็คือข้ามคลองมาจากทางโน้นก็จะเป็น ศาลพันท้ายนรสิงห์ครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ เข้ามา ในบริเวณ ป่าชายเลน เป็นสะพานแขวน ถ่ายรูป แลนด์มาร์คการท่องเที่ยวสวยนะครับ เส้นทางท่องเที่ยวเข้ามานี่ทำ ดูครับ เข้ามาในป่าป่าชายเลนครับอันนี้เป็นทางเดินทางเข้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งครับข้ามสะพานมาจากทางตรงนู้นนะครับ เข้ามาด้านนี้ ด้านหลังนี้จะเป็นป่าป่าโกงกลางป่าชายเลนทั้งหมดนะครับ ก็ มาสักการะ กราบไหว้ พันท้ายนรสิงห์นะครับก็เก็บภาพมาฝาก ใครสนใจก็ มาเที่ยวกันได้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ